สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนรับเหรียญตา rune และเหรียญตากุญแจใน map ที่มีชื่อว่า Racket Rivals นะครับนะของ Event Halloween Spotlight นั่นเอง วิธีทำไปอย่างไรนั้นไปดูกันเลย พอเราเข้ามาในตัว map แล้วนะครับ อย่างแรกก็ให้เรานะครับมาคุยกับ NPC ที่มีคำว่า Event อยู่บนหัวแบบนี้ โดยให้เรากด E คุยกับ NPC นะครับและให้เรากดเลือกประโยคอันแรกเลย จากนั้นจะขึ้นหน้าต่างแบบนี้ให้เรากด Start ปุ่มเหลืองและให้เรานะครับทำ quest โดย quest จะมี2 quest สำหรับ quest แรกที่เป็นเหรียญตา rune ก็คือให้เรานะครับตีลูกแบตของเรานะครับให้ข้ามวงสีส้มนะครับให้ได้ทั้งหมด 25 รอบ โดยให้เรานะครับเข้ามาในarea หรือว่าพื้นที่ในการตีแบตอย่างนี้ก่อน ได้แล้วนะครับพยายามตีแบตข้ามตัวห่วงเหลืองๆแบบนั้นแหละ โดยเราจะต้องตีให้ได้ทั้งหมด 25 ห่วงนะครับ เมื่อเราตีครบแล้วให้เรามาคุยกับ NPC ที่มีคำว่า Event เหมือนเดิมและให้เรากดเลือกประโยคแรกเหมือนเดิมนะครับนะ จากนั้นเนี่ยเราจะสังเกตได้ว่ามันจะมีปุ่มติ๊กถูกสีเหลืองอยู่ให้เรากดคลิกได้เลยนะครับ เรียบร้อยเมื่อกดคลิกแล้วก็จะได้เหรียญตามาประมาณนี้เลยนะครับ ต่อมา quest ที่2เนี่ยอันนี้วิธีการทำเหรียญตา key คือเรานั้นจะต้องชนะหรือว่า win match นะครับนะหรือว่าชนะแมตช์ให้ได้ทั้งหมด 4 ครั้ง จากนั้นก็ให้เรานะครับมาที่ตัวสนามนะครับนะไม่ว่าจะสนามไหนก็ตามนะครับ จากนั้นก็ให้เราเลือกสีเมื่อเราเลือกสีเสร็จแล้วก็ให้เราตีนะครับนะเพื่อให้สีฝั่งเราเนี่ยนะครับนำสีฝั่งตรงข้ามนะครับนะหรือว่าเอาให้ได้ 11 คะแนนก่อนฝั่งตรงข้ามนะครับนะคือพยายามตีแบตให้ฝั่งตรงข้ามรับไม่ได้นั่นแหละและเมื่อเราตีครบ 11 คะแนนก่อนฝั่งตรงข้ามแล้วนะครับตัวเราก็จะเป็นฝ่ายชนะแบบนี้เลยนะครับนะเมื่อเราชนะครบ 4 แมตช์หรือว่า 4 ครั้งแล้วให้คุยกับ NPC ตัวเดิมและเรากดเลือกประโยคอันแรกจากนั้นให้เรากดปุ่มติ๊กถูกสีเหลืองรับเหรียญตาได้เลยนะครับเรียบร้อยได้มาแล้ว วิธีการรับเหรียญตา rune แล้วก็ key นะครับก็มีเท่านี้แหละใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์แชร์กดติดตามด้วยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วครับ bye.